คุ้มครองโลกธาตุเหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นมงคลนะครับ ตั้งนะโมสามจบ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Evaṃ tvaṃ amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
Arahaṃ sammāsambuddho, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เอากราบลาของไหว้
สาธุ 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 Sesaṃ maṅgalā yācāmi. Sesaṃ maṅgalā yācāmi. Sesaṃ maṅgalā yācāmi.
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กราบบูชาคุณพระรัตนตรัย
ได้กราบบูชาคุณพระรัตนตรัย
อันเครื่องสักการะบรรณาการ
เครื่องสักการะบรรณาการ
มีผลไม้
มีผลไม้
ขนมมงคล
ขนมมงคล
เพื่อสรรเสริญบารมี
เพื่อสรรเสริญบารมี
และเทียนดวงชะตามหาเศรษฐี
และเทียนดวงชะตามหาเศรษฐี
เพื่อให้โชติช่วงชัชวาล
เพื่อให้โชติช่วงชัชวาล
เพื่อเป็นอาหารทิพย์
เพื่อเป็นอาหารทิพย์
อาหารมงคล
อาหารมงคล
ให้กับผู้ยาก
ให้กับผู้ยาก
ผู้ได้รับไปแล้ว
ผู้ได้รับไปแล้ว
ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์
ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์
แม้นมีภัยไข้เจ็บ
แมีภัยไข้เจ็บ
โรคอุปัทวะใด
โรคอุปัทวะใดๆ
ๆนำไปบริโภค
นำไปบริโภค
ก็ให้มีกำลังสมุดช้างสาร
ก็ให้มีกำลังประดุจสังสาร
ให้เกิดตบะ
ให้เกิดตบะ
เตชะ
เดชะ
ทารวะปัจจัย
พลวปัจจัย
ให้ถึงพร้อม
ให้ถึงพร้อม
ซึ่งความศรัทธาของข้าทั้งหลาย
ซึ่งความศรัทธาของข้าทั้งหลาย
เพื่อให้พิบูลพูนผล
เพื่อให้พิบูลผลผล
เราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
จะร่วมกัน
จะร่วมกัน
แผ่เมตตา
แผ่เมตตา
โดยพร้อมเพรียงกัน
โดยพร้อมเพรียงกัน
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด สาธุดังๆ 3 ครั้ง สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุท่าน สาธุทุกท่านนะครับ ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมอันใดหากกระทำได้ความพลาดพลั้งไปผิดพลาดก็ขอขมากรรมณที่นี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบความสุขความเจริญนะครับ ขออนุโมทนาคุณพ่อคุณแม่น้องฟ้า ขออนุโมทนาทุกท่านพี่เฟิร์สอภินายขออนุโมทนา